ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัท IRPC จำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับตลาดหุ้นไทยเปิดทำการซื้อขายในเช้าวันพฤหัสบดีนี้นะครับ10 เมษายนก็บวกเล็กน้อยนะครับ 2.29 จุดวันนี้คงจะต้องติดตามเพราะว่าถ้าพูดถึงตลาดหุ้นในระดับภูมิภาคนั้นก็มีทั้งปัจจัยบวกนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเปิดเผยรายงานการประชุมของคณะกรรมการ FOMC ครั้งล่าสุดดูเหมือนว่าสัญญาณที่บอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วนั้นอาจจะไม่ถึงขั้นเร็วอย่างที่มีการส่งสัญญาณกันมาก่อนหน้านี้นะครับซึ่งก็ทำให้หุ้นสหรัฐ เมื่อคืนนี้ก็บวกขึ้นไปร้อนแรงแล้วก็ส่งผลมาถึงตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้ด้วยแต่แล้วก็ตามครับก็มีปัจจัยลบนั่นก็คือเรื่องตัวเลขส่งออกและนำเข้าของจีนนะครับซึ่งก็ฉุดตลาดหุ้นของจีนแล้วก็ฮ่องกงเช้าวันนี้ลงไปพอสมควรทีเดียวก็ระหว่างปัจจัยบวกปัจจัยลบวันนี้ก็ต้องมาดูนะครับเพราะว่าปัจจัยภายในของเรานั้นก็มีเรื่องที่กำลังจะเข้าสู่วันหยุดยาวช่วงสงกรานต์หลายวันด้วยนะครับนักลงทุนอาจจะมีการเทขายหุ้นออกมาเพราะว่าไม่อยากจะถือ หุ้นข้ามในช่วงวันหยุดที่เป็นลองวีคเอนนะครับแต่ว่าแรงซื้อจากต่างชาติซึ่งก็ต่อเนื่อง มาตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์นั้นเนี่ยก็เชื่อว่าวันนี้อาจจะยังมีอยู่แล้วก็อาจจะหนุนให้ดัชนีนั้นสามารถอยู่ในแดนบวกได้นะครับส่วนว่า จะเป็นอย่างไรนั้นก็คงจะต้องติดตามกันในช่วงบ่ายๆท้ายๆตลาดแล้วครับ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นก็ถือว่าสามารถที่จะ rebound กลับขึ้นมาได้นะครับโดยมีปัจจัยหนุนจากตลาดในภูมิภาคนะครับซึ่งก็ล้วนแล้วแต่กลับมาบวกกัน โดยดัชนีก็เคลื่อนไหวแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆแต่ก็อยู่ในแดนบวกตลอดการซื้อขายนะครับโดยดัชนีนั้นขึ้นไปทำ ระดับสูงสุดนะครับก็บวกไป 10.23 จุดครับ 1,389.57 จุดนะครับในขณะที่ต่ำสุดของวันเมื่อวานนี้ บวกไป 1.21 จุดครับ 1,380.55 จุดฮะก็เห็นได้ชัดนะครับว่าประคองอยู่ระดับเหนือกว่า 1,380 จุดตลอดการซื้อขายเลย ก่อนที่จะปิดตลาดนั้นช่วงท้ายๆก็มีแรงเทขายทำให้ย่อลงมานะครับปิดที่ 1,382.02 จุดครับบวกไป 2.68 จุดหรือว่า 0.19% มูลค่าการซื้อขายก็เริ่ม เบาบางลงนะครับเพราะว่าใกล้วันหยุดนั้นนักลงทุนก็คงจะถอยออกไปจากตลาดกันพอสมควรนะครับเมื่อวานนี้ก็ 22,190.54 ล้านบาทนะฮะหลังจากที่ขึ้นมาเป็นระดับ 30,000 ล้านตอนนี้ก็เริ่มย่อๆลงมานะครับเข้าใจว่าหลังสงกรานต์แล้วก็คงอาจจะกลับมาคึกคักเพิ่มขึ้นนะครับส่วนสรุปการซื้อขายเมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่นักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิค่อนข้างที่จะมากทีเดียวนะครับ 1,726.62 ล้านบาทครับเช่นเดียวกับนักลงทุนรายย่อยนะครับซื้อสุทธิด้วยนะครับ 13.56 ล้านบาทในขณะที่สถาบันก็ยังขายสุทธิต่อเนื่องอีกวันหนึ่งนะครับ 1,533.91 ล้านบาทแล้วก็ Prop Trade นะครับขายสุทธิ 586.27 ล้านบาท ส่วน5อันดับหลักทรัพย์นะครับที่มี การซื้อขายสูงสุดเมื่อวานนี้ก็ประกอบไปด้วย Advance นะครับธนาคารกสิกรไทย PTTGC นะครับธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็ธนาคารกรุงเทพนะครับก็มีทั้งบวกทั้งลบคละกันไปนะครับ ส่วนตลาดยุโรปและตลาดสหรัฐครับก็อย่างที่เรียนตัวเลขสำคัญหรือว่าข้อมูลสำคัญนั้นก็คงจะเป็นข้อมูลจากการเปิดเผย minutes นะครับหรือว่ารายงานการประชุมของคณะกรรมการ FOMC ธนาคารกลางสหรัฐในรอบที่เพิ่งจะประชุมเสร็จสิ้นไปนะครับในรายละเอียดนั้นเนี่ยดูจะแตกต่างจากที่เจเน็ตเยเลนออกมาส่งสัญญาณ ในช่วงหลังเสร็จสิ้นการประชุมครั้งล่าสุดนะครับซึ่งเจเน็ตเยเลนได้ส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายทำให้ทิศทางของดอกเบี้ยสหรัฐนั้นอาจจะเริ่มต้นขาขึ้นในช่วงเร็วกว่าที่คาดการณ์กันนะครับก็คือประมาณสักอาจจะเป็นช่วงไตรมาส ท้ายๆไตรมาสแรกของปีหน้าหรือว่าต้นไตรมาส2นะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าในรายงานการประชุมความเห็นของคณะกรรมการ FOMC จำนวนไม่น้อยนะครับที่ดูจะยังมองไปที่เรื่องของตัวเลขภาคแรงงานว่าจะต้องมีความมั่นใจก่อนว่ามีการฟื้นตัวที่ชัดเจนนะครับจึงค่อยมาตัดสินใจพิจารณาในเรื่องของการขยับขึ้นดอกเบี้ยตรงนี้ก็สร้าง ถือว่าเป็นปัจจัยบวกต่อนักลงทุนนะครับเพราะมองว่าเรื่องดอกเบี้ยก็อาจจะไม่เป็นอย่างที่มีการคิดกันก่อนหน้านี้ก็คือ ไม่เร็วอย่างที่ได้มีการส่งสัญญาณกันนะครับก็ทำให้มีแรงซื้อเข้ามานะครับแล้วก็ข่าวนี้ก็ส่งไปถึงทางยุโรปในช่วงก่อนจะปิดตลาดด้วยนะครับทำให้ปิดตลาดนั้นดัชนีฟุตซี่100ตลาดลอนดอนนะครับ ก็บวกไปได้ 44.92 จุดครับ 0.68% เยอรมันนะครับดัชนี DAX บวก 15.56 จุดครับ 0.16% แล้วก็ CAC 40 <coughs> ประโทษครับของฝรั่งเศสนะครับ บวก 17.5.85 จุดครับ 0.4% นะครับในขณะที่ดาวโจนส์ครับ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าร้อนแรงทีเดียวนะครับบวกไปถึง 181.04 จุดครับ 1.11% นะครับ NASDAQ บวก 70.91 จุดครับ 1.72% และ S&P 500 ก็บวกไป 20.22 จุดครับ 1.09% NASDAQ นี่หลังจากที่บวกไปเมื่อคืนนี้ก็ทำให้กลับมาอยู่ในแดนบวกได้ในช่วงตั้งแต่นับตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมานะครับ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้ครับก็ดูจะผสมผสานครับ เพราะว่ามันก็มีเรื่องของ ตัวเลขของส่งออกแล้วก็นำเข้าของจีนประกอบเดือนมีนาคมนั้นเนี่ยกลับปรับตัวลดลงนะครับสวนทางกับที่เขาคาดการณ์ว่าน่าจะยังบวกได้อยู่นะครับ ก็ นิกเกอีนั้นยังพอบวกได้ครับก็คือบวกได้ 108.90 จุดนะครับ 0.76% แต่ว่า ของเซี่ยงไฮ้กับของห่างเสงนั้นปรับตัวลดลงนะครับเช่นเดียวกับสิงคโปร์นะครับสเตรทไทม์ลบไป 20.72 จุดนะครับจาการ์ตาก็ลบนะครับเช้าวันนี้ฟิลิปปินส์เปิดทำการซื้อขายเช่นเดียวกับจาการ์ตานะครับฟิลิปปินส์บวกได้ 58.16 จุดนะครับ <coughs> ส่วนค่าเงินครับเช้าวันนี้ครับประธานโทษนะครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับค่าเงินเช้าวันนี้เงินบาทเปิดมานี่แข็งค่าหนักเลยนะครับ 32.16 ถึง 32.18 นะครับเยนก็อยู่ที่ 101.91 ยูโร 1.3849 นะครับส่วนราคาน้ำมันครับเมื่อคืนนี้ยังเป็นอีกคืนหนึ่งที่ราคาขยับขึ้นต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับโดย WTI บวกไป 1.04 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับเบรนท์บวกไป 32 เซนต์นะครับส่วนดูไบก็บวกไป 95 เซนต์เมื่อวานนี้ราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่สิงคโปร์ที่ขยับขึ้นก็ส่งผลทำให้เช้าวันนี้ ราคาขายปลีกของบ้านเราก็ขยับขึ้น 40 สตางค์นะครับ E85 ก็ 20 สตางค์ครับเอาละครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามราคาทองคำครับ
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน PTT Global Chemical 1 ใน 10 บริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก DJSI
ครับตลาดทองคำที่โคเม็กซ์นะครับเมื่อคืนนี้เนื่องจากว่าหุ้นร้อนแรงเหลือเกินนะครับนักลงทุนเองก็มีการเทขายทองคำแล้วก็คงจะไปลุยสินทรัพย์เสี่ยงกันมากขึ้นนะครับทำให้เมื่อคืนนี้ทองคำเนี่ยย่อลง3เหรียญ20 เซนต์ครับก็มาปิดที่ 1,305 เหรียญ90 เซนต์ก็ยังเห็นได้ชัดนะครับว่ายังยืนอยู่เหนือ 1,300 เหรียญอยู่นะฮะ แต่เช้าวันนี้ครับจากการที่เขาเริ่มสังเคราะห์ข่าวย่อยข่าวกันว่า minutes นะหรือว่ารายงานการประชุมของคณะกรรมการ FOMC ซึ่งดูจะส่งสัญญาณสวนทางจากที่เจเน็ตเยเลนได้เคยกล่าวนะครับก็คือดอกเบี้ยอาจจะไม่ขึ้นเร็วอย่างที่เจเน็ตเยเลนส่งสัญญาณนะครับก็ส่งผลทำให้มีแรงซื้อเข้ามาในเช้าวันนี้ดันราคาทองคำขึ้นไปอีก10กว่าเหรียญนะครับเราเห็นราคาล่าสุดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,313 14 เหรียญทีเดียวนะครับแล้วก็ส่งผลทำให้เช้าวันนี้ราคาที่สมาคมค้าทองคำเขาประกาศครั้งแรกนะครับเขาอ้างอิงถึง 1,316 เหรียญนะครับแต่ว่าเงินบาทที่เปิดมาค่อนข้างแข็งค่านะครับก็ไปกลบอยู่พอสมควรทำให้เช้าวันนี้เปิดราคามาครั้งแรกนั้นบวกไปเพียง 50 บาทต่อบาททองคำนะครับส่วน SET Index ครับล่าสุด บวกอยู่ 2.31 จุดนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลานะครับต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ